สุดๆไปเลยครับพี่
ยิงของซามูเอลโรซา
ไปเลยครับจังหวะแรก
สมคิดชำนาญศิลป์ตัวลูกมีสุวกรติตากูลฟิลิเป้อโมริมแล้วก็บิลเดซิมักเป็นกองหน้าตัวเป้านะครับ
โอ้ ไปเลยครับจังหวะแรกโอ้โห อ่านชื่อจบแป๊บเดียวเอาแล้วครับบิลโรซีบ้าซัดให้ทีมเยือนขึ้นนำไปก่อน 1-0 ครับ
14 วินาทีครับโอ้โห จังหวะเปิดมานี่ โดนบอลกันไม่กี่คนนะครับแล้วก็สัมผัสแรกของบิลโรซิมาครับซ้ายตวัดเข้าไปโอ้โหสุดๆเลยครับประตูนี้ ดูซ้ายตรงนี้ครับโอ้โห ยิงได้แบบหนักหน่วงดีเหลือเกินนะครับ
ช่วงท้ายของครึ่งแรก แต่ก็ขยับสร้างจังหวะกันได้ดีครับ นพนนท์ ตัดเข้าในครับเปิดไม่ได้ก็ตัดเข้าในมาฝากลูกนี้กฤษดาซัด 1-1 ครับ
โอ้โหยิงแบบสุดๆไปเลยครับพี่ <laughs> ลูกนี้ โอ้โห บอลถวายใส่พานมาแล้ว โอ้โหซัดลูกนี้นี่ สวยสดงดงามจริงๆครับโอ้โห เวทีไหนเปิดก็ส่งเข้าได้ทุกเวทีครับยิงแบบนี้กฤษดากาแมนครับ ประตูแรกของเขาในฤดูกาลนี้ ยิงแบบสวยจริงๆครับ
เปิดมาลูกนี้จะให้กับซามูเอลโรซ่าก็โดนเอกนัทดักไว้ได้ อภิชาติโดนจิ้มที่บอลผู้สินไม่ได้ว่าอะไรเอาละครับซามูเอลโรซ่าปั่นลูกนี้เรียบร้อยครับ1-0ครับโอ้โหลูกยิงของซามูเอลโรซ่าเสียบมุมสุดสวยเลยครับ
แม่เอาจนได้ครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจังหวะนี้ครับ โอ้ต้องบอกว่าปั่นได้มุมดีจริงๆครับหมดสิทธิ์รับครับจิรันพงศ์แล้วก็อภิชาติเดนหมานครับพยายามฟ้องว่าตัวเองเนี่ยโดนทำฟาวล์ไปก่อนหรือเปล่าครับแต่เดี๋ยวก็มีการเช็คอยู่แล้วครับ แต่ณตอนนี้เนี่ยยืนยันว่า เป็นสกอร์ขึ้นนำก่อนนะครับ
โดนไม่ดีอ้าวตัดกลับมาลูกนี้ยิง2-0เลยครับโอ้โห ลูกยิงของสุวชัยใจเด็ดครับให้บุรีรัมย์ขึ้นนำห่างพีทีประจวบไปแล้วครับ โอ้โห บอลมายังไงไม่รู้ครับแต่ว่าตัดกลับมาอีกทีครับด้านของสุชัยหวดลูกนี้เข้าไปเลยครับ2-0ครับทีมเยือนออกนำห่างไปแล้ว
โอ้โหแล้วยิงเสร็จเจ็บเลยครับกดด้วยขวาครับอีกแล้วครับ ลูกนี้ก็มุมจริงๆนะครับรับยากครับบอลเรียด นี่ครับถือว่าเป็นทักษะส่วนตัวครับ หมดสิทธิ์ครับ สวยหยดเหมือนกันครับลูกนี้ทางด้านของสุภชัยใจเด็ดแต่ว่าลุกขึ้นมาเต้นท่า ดีใจแบบแสบๆไม่ได้ครับจังหวะนี้ยิงเสร็จเจ็บเลยครับ
ดักไว้ได้ครับลุยใหม่แทงมาลูกนี้แล้วก็ได้ปั่นบอล1-0ไปเลยครับ จังหวะแปรของสิริมงคลจิตบรรจงนะครับ ขอให้เป็นรัชนาถอรัญญไพโรจน์ครับโอ้โหนี่ยิงอีกแล้วนะครับ
บอลดีดกลับมาให้ของไดโลเอาเวสแล้วปั่นโอ้โหยังกับยิงฟรีคิกเลยครับ คือเป็นนักเตะที่ยิงลูกตั้งเตะได้ดีอยู่แล้วครับแล้วยิงลูกนี้เนี่ยเหมือนตั้งปั่นฟรีคิกเลยครับแล้วก็ เสียบเสาประตูเข้าไปครับโอ้โหธนชัยหนูราชหมดสิทธิ์ครับ 1-0 ครับทางฝั่งสุพรรณบุรีพลิกขึ้นนำเลยครับ